สวัสดีครับ ผมนายสุภชัยบัวจันบุญครับ ผมนายประวิตร ภูมิมาลาครับ
ดิฉันนางสาววริษาสมัครราชกิจค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐยาหงขวัญเมืองค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงาน IS โครงงานของพวกเรามีชื่อว่าผงกล้วยมหัศจรรย์กันข้าวบูดเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับผงกล้วยที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นผงกล้วยน้ำว้าดิบ ที่เราได้ศึกษาค้นคว้าคุณสมบัติ และประโยชน์มาจากสำนักงานวิทยาทรัพยากรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งกล้วยน้ำว้าดิบจะมีสรรพคุณมากกว่ากล้วยน้ำว้าสุกค่ะ พวกเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
ว้าว
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังนี้นะครับ 1. ข้าวหอมมะลิ 500 กรัม 2. น้ำเปล่า 1 ลิตร 3. ผงกล้วยดิบ 4. น้ำร้อนสำหรับละลายผงกล้วยดิบ 5. ช้อนและทัพพี 6. หม้อหุงข้าวสำหรับ
ขั้นตอนการทำ
ครับ ขั้นตอนในการหุงข้าวแบบผสมผงกล้วยนะครับ ก็จะเหมือนกันกับการหุงข้าวแบบปกติเลยครับ แต่แตกต่างกันตรงที่ว่าเราจะต้องใส่ผงกล้วยลงไปครับ ครับ ตอนนี้ผมได้ซาวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาละลายผงกล้วยกันครับ ใส่ผงกล้วยที่เตรียมไว้1ช้อนโต๊ะนะครับ ลงไปในน้ำแล้วคนให้ผงกล้วยละลายครับ เนื่องจากผงกล้วยดิบนะครับ ไม่สามารถละลายในน้ำที่มีอุณหภูมิปกติได้นะครับ เราจึงต้องใช้น้ำร้อนนะครับ เพื่อให้ผงกล้วยละลายครับ ตอนนี้เราก็ได้ละลายผงกล้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เทลงไปในข้าวเลยครับ แล้วใช้ช้อนคนด้วยนะครับ ขั้นตอนในการผสมผงกล้วยก็จบไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำข้าวไปหุงแล้วรอข้าวสุกได้เลยครับ
เวลาในการเริ่มหุงข้าว ข้าวสุกแล้วจ้า
ค่ะ ตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่างข้าวที่หุงแบบธรรมดาและข้าวที่หุงโดยผสมผงกล้วยดิบจะแตกต่างกันอย่างไร ข้าวทั้งสองชามนี้เป็นข้าวที่เราหุงในเวลาเดียวกัน แต่ข้าวแบบธรรมดาเราใช้เวลาหุง 20 นาที ข้าวที่หุงโดยผสมผงกล้วยดิบเราใช้เวลาหุง 15 นาที เรามาเปรียบเทียบความแตกต่างกันเลยค่ะ
หอม อันนี้ก็หอมกันเลยครับ หอม อันนี้ก็หอมกันเลยครับ
หยิบผิดค่ะ หวานเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่ทันเคี้ยวเลย อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย รสชาติเหมือนกันเลย
อย่าเพิ่งกินหมดนะ เรายังต้องใช้ข้าวในการเปรียบเทียบระยะเวลาในการชะลอข้าวบูดอีก
ฮือฮือกระซิกฮือฮือ ขั้นตอนทดลอง
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำข้าวทั้งสองใส่ถุงพลาสติกแยกไว้ค่ะ โดยทั้งสองนะคะ จะใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ถุงไว้ทั้งคู่แล้วนะคะ เราจะนำทั้งสองถุงไปวางไว้ที่อุณหภูมิห้องที่เท่ากันค่ะ หลังจากนั้นจะมาดูกันว่าถุงไหนที่จะใช้ระยะเวลาในการเริ่มบูดยาวนานกว่ากันค่ะ
12 ชั่วโมงผ่านไป 24 ชั่วโมงผ่านไป
เฮ้ยมันบูดแล้ว
48 ชั่วโมงผ่านไป
เฮ้ยก้อยมันบูดแล้ว
เออ มันบูดแล้ว
เย้เย้เย้แต่ยังไม่จบ เพิ่มเติมท้ายคลิป
ในการทำการทดลองโครงการครั้งนี้นะคะ เป็นอันว่าประสบความสำเร็จค่ะ โดยข้าวที่ได้จะมีระยะเวลาอยู่ที่ยาวนานมากขึ้น ทานได้นานขึ้น เราจึงอยากเชิญชวนเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำการทดลองมาทดลองทำกันค่ะ
ครับ วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานในเอสแต่เพียงเท่านี้ครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
จบสักที 55,555 บ๊ายบาย